นะพี่นง เปิดบ้านแล้วอ้าว ได้ได้ได้ เปิดบ้านแล้วเหรอ น้องจามเปิดบ้านแล้ว บ๊ายบายทำไมพี่นงสวยมาก <laughs> ทำไมพี่นงสวยมากครับผมวาซานเออ สวยหรือสาย <laughs> สวยหรือสาย สวยสวยสายสาย ไม่สวยหรอกแก่แล้ว เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วลมแอร์เย็นแอร์เย็น ขอตัวนะจ้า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  ตามสบายเลย ตามสบายเลยน้องต้นไปหาไปบ้านน้องจามเลยนะ เดี๋ยวอีกสักพักพี่นงก็จะไลฟ์เงียบแล้ว ทำงานมาทั้งวันก็นั่งก็ปวดหลังเหมือนกันพี่นงอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้วจ้า โตไวจริงนะแม่คุณ <laughs> อายุสิบห้า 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 <laughs> อายุสิบห้า เอาความรักมาให้ เอาหัวใจมาฝาก หาวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย หาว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  สิบห้าหรือเปล่า <laughs> พูดกลับกันเด้เออพูดกลับกัน พูดกลับกัน สิบห้าอายุสิบห้า อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวลำวง มาใส่กระโปรง วับวับแวมแวม ใส่สลัวมุ เดือนแรมอาราอาแรม อยู่บนฟอเต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ ไป ไปไกลเดี๋ยวกลับมาบ้านไม่เจอ ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเพื่อนนะก่อนเดี๋ยวจะนอนแล้วไปเยี่ยมเพื่อน พี่นงอยู่จังหวัดอะไรครับผม อยู่จังหวัด ปากน้ำโพ <laughs> อยู่ปากน้ำโพครับ อยู่ปากน้ำโพ อยู่เมืองปากน้ำโพ พบรักที่ปากน้ำโพ <laughs> พี่นงร้องเพลงให้ฟังหน่อย สิ เพลงอะไรล่ะ เขาก็ยิ่งไม่ให้ร้องเพลงอยู่นะ พี่นงก็กลัวนะ <laughs>